สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่สุนะคะ พามาเก็บผักติ้วฝรั่งนะคะ ข้างๆบ้านนะคะ <laughs> ก็คือเป็นลานบ้านนั่นเองนะคะเนี่ยค่ะ เป็นลานบ้านที่เราเคยตัดหญ้าให้ดูนะคะทีนี้มันจะมีผักติ้วฝรั่งขึ้นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ รสชาติจะเปรี้ยวๆมันๆนะคะ พี่สุชอบเด็ดไปกินกับพวกน้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลานะคะ แล้วก็ลาบนะคะเนี่ยค่ะ ก็ที่บ้านเราก็จะมีผักติ้วเนาะรสชาติก็จะเปรี้ยวๆเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบเปรี้ยวๆมันๆนะคะเนี่ยค่ะกำลังอ่อนๆเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา3 โมงเย็นนะคะเนี่ยค่ะ ยอดก็จะเป็นแบบนี้3 โมงเย็นก็หลังจากไปรับน้องมายากลับมาจากบ้านจากโรงเรียนนะคะเนี่ยค่ะ ฝนหยุดตกพอดีนะคะพี่สุก็เลยออกมาเก็บเหมือนเก็บผักบุ้งนาบ้านเราเลยไหมคะ <laughs> อร่อยมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยก็จะได้ยินเสียงนกนะคะพี่สุมาอยู่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยมาอยู่ภูทรนะคะ countryside นะคะเออภูทรบ้านนอกบ้านนอก <laughs> ก็ เหตุผลก็คือเราไม่อยากไปอยู่รถติดนะคะ สามีก็ไม่ได้ไปทำงานที่ออฟฟิศทุกวันเนาะส่วนมากเขาจะ work from home นะคะ เราก็เลยเอาบรรยากาศดีๆแบบนี้เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นชาวต่างชาติเขาจะเอาไปใส่กับอะไรนะสลัดนะคะ แต่เขาใส่นิดหน่อยนะคะ แต่พี่สุเป็นคนไทยเนาะพี่สุก็จะชอบทำลาบนะคะ ที่นี่ก็ทำลาบได้นะ แล้วก็กินกับส้มตำนะคะ หรือไม่งั้นเราก็จะเอาปลาทูน่าค่ะ มาตำแล้วก็มาทำเป็นยำก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นต้นเล็กๆเนี่ยบางที่ก็จะเป็นต้นใหญ่ๆนะคะ รสชาติจะไม่เปรี้ยวเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะคะนี่ มาตรงนี้นะคะ เยอะเลยยอดอ่อนๆนะคะ พี่ชอบกินยอดอ่อนๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะกำลังอ่อนๆเลยมันๆเปรี้ยวๆนะคะ หรือจะเอาไปใส่กับต้มเนื้อต้มอะไรก็ได้นะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆเนาะเรียกว่าผักติ้วนะคะผักติ้วบ้านเรานี่แหละนะคะ อร่อยมากเลย แต่พี่สุชอบกินสดมากกว่านะคะ นี่แบบนี้นะพี่สุก็จะเด็ดเอาเนาะชาโดก็อาจจะออกมา ถ้าชาโดจะทำธุระของเขานะคะเขาจะไม่ทำอยู่แถบนี้นะคะเขาจะไปทำอยู่นู่นนะคะทุ่งหญ้าทุ่งดอกไม้ของเขานู่นนะคะ ตรงนู้นก็จะมีนะคะ ข้างในเนี่ยจะมีต้นใหญ่ ๆนะคะแต่ว่ามันจะมีพวกหญ้ามีตำแยอะไรเยอะแยะเลยตรงนั้นนะคะชาโดเขาก็จะไปทำธุระด้านในนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรียกอะไรอะเป็นเขาปล่อยไฟฟ้าไว้นะคะ เวลามีพวกวัวพวกอะไรมาเขาก็จะไม่เข้าใกล้บ้านเรานะคะ อันนี้เป็นของเจ้าของที่อีกอันหนึ่งนะคะโน่นนะคะเดี๋ยวเรามาดูผักติ้วของเราต่อค่ะนู่นชาโดก็จะมาเล่นด้วยนะคะ เวลาที่เราเก็บอะไรเนี่ยเขาก็จะมาช่วยนะคะ มาช่วยเก็บช่วยกัดนะคะเนี่ย ก็เก็บเอาไปแค่พอกินนะคะ เพราะว่าพี่สุกินคนเดียว เออ สามีก็จะถามว่าคุณไอ้หญ้าพวกเนี้ยมันกินได้ด้วยเหรอ <laughs> เขาถามว่าไอ้หญ้าพวกนี้มันกินได้เหรอ ฉันน่ะ คนไทยนะคะ คนไทยชอบกินผักน้ำพริกนะคะ ฉันก็กินได้ <laughs> ฉันก็กินได้นะคุณ เออ เราก็จะว่างั้นนะคะ นู่น เราก็บอกสามีว่ามันเป็นผัก เขาก็บอกว่าผักอ่ะมันต้องอยู่ในห้าง เราต้องไปซื้อหรือเปล่า หรือว่าจะปลูกเป็นพวกผักสลัดอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนั้นฉันเชื่อนะว่ามันเป็นผัก แต่เนี้ยมันเป็นหญ้า <laughs> เราก็เลยบอกเขาว่าฝรั่งเขาก็ใส่นะคุณเขาใส่ในสลัด มันจะมีรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ sour นะคะเนาะเขาก็บอกว่า เออฝรั่งเขาใส่แค่นิดเดียวให้มันได้รสชาติที่คุณเอาไปจิ้มแบบ เออ กินแบบ กินผักกับน้ำพริกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยกำลังอ่อนๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พี่สุก็จะเด็ดไปอย่างนี้นะคะชาโดเขาก็ไปนั่งเล่นนู่นนะคะ ตรงนี้ก็มีหมดเลยนะคะ ใช่หมดเลยเนี่ย Hello, how are you? <laughs> ก็เนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งวี่ทั้งวันอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเนี่ยผักติ้วอีกนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เหมือนยอดผักบุ้งนาเลยเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะคะ ก็เก็บผักติ้วได้เยอะแล้วนะคะ <laughs> ก็สามีก็เนี่ยค่ะ สามีก็จะชอบบอกว่าฉันเอาผู้หญิงไทยออกจากประเทศไทยได้ แต่ฉันไม่สามารถเอาความเป็นไทยออกจากเธอได้นะคะ <laughs> เธอกินทุกอย่างที่ขวางหน้า <laughs> นี่นะคะ อร่อยอ่ะ เออ ชอบนะคะ ชอบกินมากๆเลยนะคะ นี่อีกนะคะ โอเค เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เราจะพาไปดูอะไรอีกนะคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันต่อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้นะคะ เผื่อครั้งหน้าเราจะได้พาไปเที่ยวที่อื่นอีกนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย